โอเคแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ ไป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  ไปทางไหนวะ นี่ ไปแล้ว เฮ้ย โอ้ย เฮีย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 โดด ทีอย่างนี้แล้วมึงหลบได้ ไปต่อ ไปเร็วเข้า
Gotta find another
มึงก็รีบๆไปดิ มาแต่พูดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวมึงก็ตายหรอกเฮีย โอ้โหได้ AK มาด้วย นี่สุดยอดไปเลย ไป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  โอ้โหเฮีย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  ยัดแม่งเลยยัดแม่ง ยัดแม่งโอเคสลบ เอา ตายแล้วขอบใจมากเพื่อน เก็บ ไปเร็ว จะยิงทำไมคนเปลือง ลง ไปโอเคเซฟเรียบร้อย ไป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 กูเร็วกว่ามึงอีกนี่นี่นี่กูวิ่งกูเร็วกว่ามึงนี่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 เห็นไหม ไอ้ซ่าจะยิง มันเป็นสูตรเดียว นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใจเย็นก็ได้น้อง เชี่ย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 กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย cover cover โอ้ย โอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ตายมึง นั่นไงนั่นไงอีกตัวหนึ่ง ตายแล้วโอเค
Move into the theater. Let's go.
ไปไปไป let's go let's go มึงก็ไปดิ ไปไปไป
This way. Get to the main entrance. Come on.
พูดมากจริงๆเว้ย เร็วเร็วดิกูยิ่งร้อนในอยู่เฮ้ยเฮ้ย
This is Anvil 1. We need immediate extraction.
ออกมาเลยครับ
Pin down at the theater.
โอเค เราก็ได้ปืนดอทเรากลับมาคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวคิดดูก่อน สองอันนี้จะเอาอะไรดี
Evacuation. Make it happen.
อันนี้ก็เจ๋งอันนี้ก็ชอบ ที่เสียงมัน นี่เดี๋ยวดู นี่มันก็เจ๋งเหมือนกัน
Okay, people. Sweep the area.
เตรียม
This is now the extraction zone. Breach and clear.
On my signal. 3, 2, 1.
โอเค ไปเลย ซอยแม่ง ตาย เฮ้ย ซอยแม่ง ซอยแม่ง ลงมาเลยมึง เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เหี้ย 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 ตายมึง ใครมันยิงลงมาวะ เอาเหี้ยแล้ว มึงไรกล้วย ตายซะมึง ไก่อ่อน เฮ้ย ใจเย็นน้อง ใจเย็น จะยิงอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะ ตัวหนึ่งมันมารับเพราะ ตายได้แล้ว ตายได้แล้ว เฮ้ย แปะ C4 แล้วก็ถอยออกมา แล้วก็ บึ้ม โอเค เตรียมแมกกาซีน โอเคนะ สาดลูกกระสุนเข้าไป แดกตะกัวเข้าไป โอเค แดกเข้าไป แดกแดกเข้าไปซะ มันจะได้อิ่ม โอเค ปืนกูร้อน แดกเข้าไป What ไอ้สัตว์โลโดด อย่างนั้นแหละ โอ้ย มึน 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 โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เพื่อนกู เฮ้ย ไอ้เหี้ย วิ่งไปดิ อ้าว โอ้ เหี้ย โอ้โห เลือดสาด มึงตายซะอีดอกนี่ อ้าว
Pick up that RPG and take out that helo.
What อ้าว ผมเล็งไอ้ตัวนั้นแล้วนะครับ แต่มันเสือกไป ลั่นไกไอ้ตัวนั้น ตายไปซะ ดีๆแล้ว นี่ เฮ้ย รายการแล้วเว้ย สาดเข้าไป สาดลูกตะกัวเข้าไป แม่งตายมาแล้ว เหี้ยอะไรวะ ตัวไปเล็งไอ้ตัวนั้น เกี่ยวหรอวะ โอเค ตายอีกไม่ได้แล้ว โอ้ย แมงมัวบัวบัว เฮีย ใจเย็นไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะ มึงก็วิ่งเข้าไปดิกูยังแค้นอยู่เลยไอ้เหี้ย โดนซ้ำสอง จับปืนขึ้นมาแล้วเหนียวไกลโอเค
Pick up that RPG and take out that helo.
โอ้ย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  อย่ายิงกูดิ มึงก็โอ้ มึงจะทำอะไรเพื่อนกูหืม ไปเลยไป
Hostiles inbound. Hold position.
โอ้ยร้อนใน โอเค
Kilo 5, we are surrounded and running low on ammunition.
โอเค
Requesting immediate airstrike.
Roger, Anvil 1. Hold position. Hawk 2 is inbound.
Enemy armor spotted.
โอ้ ย
Watch it. Damn it. Hawk 2, what is your status? We need air support now.
ลูกกระสุนจะหมดอยู่แล้วเนี่ย เฮีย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 โอเค
Anvil 1, Hawk 2 is inbound.
โอเค
LZ is clear. Proceed with extraction. Roger, Hawk 2. Sending evac.
ไปเร็ว เออ โอเค มาเอากู
Made it.
โอเค ขึ้นมาแล้ว
Package acquired. Return to fire base.
ไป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 
Lost a lot of good men today. Hope that intel was worth it.
โอเค ในที่สุดเราก็ ภารกิจสำเร็จนั่นเอง โอ้โห แม่ง ค่า 125 headshot 45 โอเค your time 24 นาที best time 22 โอเค เราเล่นระดับ hard นะครับเนี่ย ดูจากด้านล่างเนี่ย โอเคสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบายละ อย่าลืม Subscribe ด้วย